สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ BF Money Brief กับผมธนงขันทองครับบลูมเบิร์กรายงานว่าทีมงานของ Deutsche Bank Wealth Management ในเดือนตุลาคมเนี่ยออกมาฟันธงว่าตลาดหุ้นของจีนเนี่ยตกต่ำระดับต่ำสุด แล้วนะครับหลังจากที่หุ้นของจีนเนี่ยร่วงตลอดทั้งปี 2018 ที่ผ่านมา และนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนมาถึงนี้ตัว MSCI China Index นะครับหรือว่าดัชนีของตลาดหุ้นจีน MSCI เนี่ยสูงขึ้น 7% เลยทีเดียว แสดงว่าตลาดหุ้นจีนตอนนี้มีการฟื้นตัวนะครับ ทางทีมงานของ Deutsche Bank Wealth Management มองว่าตลาดหุ้นจีนนำโดยหุ้น A share หรือว่าหุ้นที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นจีนเนี่ยจะเป็นตัวผลักดันตลาดนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้บอกชัดเจนนะครับว่าปีนี้เนี่ยจะได้เกณฑ์เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าทางทีมงานของ Deutsche Bank Wealth Management เนี่ยมองว่าทางการจีนเนี่ยจะออกมา กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยมาตรการต่างๆทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นมาตรการทางด้านการคลัง รวมทั้งมาตรการทางด้านการเงินนะครับ เรื่องภาษีรวมทั้งเรื่องการกระตุ้นภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับ หรือว่าการกระตุ้นการปล่อยกู้ ยืมกันด้วย ที่นักลงทุนเนี่ยเป็นห่วงเกี่ยวกับเศรษฐกิจของจีนนะครับ ทางทีมงานของ Deutsche Bank Wealth Management มองว่าเป็นห่วงมากจนเกินไป เพราะว่าอัตราการเจริญเติบโตเศรษฐกิจของจีนยังคงโตสูงกว่า 6% อยู่นะครับ ในช่วง ใน วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยทางรัฐบาลจีนได้ออกรายงานว่าเศรษฐกิจของจีนในปี 2018 โต 6.6% ซึ่งก็ยังคงถือว่าอยู่ในระดับสูงอยู่ถึงแม้ว่าจะโตระดับต่ำสุดตั้งแต่ปีคศ 1990 รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากทางเว็บไซต์ของทางบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียของทางบัวหลวงฟันไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง BF Mobile Application และอย่าลืมกด subscribe ที่ YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ